Arsenal Siam สวัสดีครับผมเจอกันใน Arsenal Update นะครับผมสรุปข่าว Arsenal ประจำวันนี้ครับ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันนี้มีทั้งเรื่องของการรีวิว preview เกม Arsenal ออกเยือนเบอร์ลี่ให้ทุกคนได้ฟังเรื่องของเอ็มบัปเป้เรื่องของมาติเนลลี่และก็บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของมิเกล อาร์เตต้าที่ตอบคำถามได้อย่างครอบคลุมในหลายสิ่งหลายอย่างกันเลยนะฮะก่อนอื่นก่อนจะไปสู่เรื่องของข่าวของเรานะครับตอนนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็เริ่มเห็นผมอัพคลิปลงในช่องส่วนตัวแล้วนะครับก็คือช่องนี้เนาะผมก็อัพคลิป Gunners Theory นั่นแหละเอาไปลงที่ช่องนี้นะครับที่ Astronus นะครับเปลี่ยนชื่อมาใช้ช่องนี้เพราะว่า ความตั้งใจเลยก็คือเนี่ยครับเดี๋ยวถ้าไปอังกฤษก็จะมี เรียกว่าคลิปทั้งบล็อกทั้งรายการต่างๆเอาลงช่องนี้แต่ว่าช่วงนี้เริ่มที่จะอัพเรื่องราวอาร์เซนอลลงไปก่อนเพราะว่ามันยอด reach มันหายยอด engagement มันไม่มีนะครับดังนั้นก็เลยพยายามอัพลงไปตรงนี้กันก่อนนั่นเองนะครับส่วนใครที่ติดตามกันแล้วก็แวะเวียนไปดูกันได้เพราะว่าผมบอกเลยนะครับว่าไปอังกฤษครั้งนี้ของผมเนี่ย มันมี list รายการที่วางโครงเรื่องไว้ประมาณ 6-7 รายการเลยแล้วก็เหมือนที่บอกครับ ว่ามันจะเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของผมเองกับการทำคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนได้รับชมส่วน Arsenal Siam ช่องนี้เนี่ยยังคงมีอยู่ก็ยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับ Arsenal ข่าวบทวิเคราะห์แต่ช่องนู้นจะเป็นช่องที่อย่างเช่นไปดูบอลที่สนาม พาทุกคนไปดูแบบตอนนี้ไฮบิรีของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเจาะลึกหลายสิ่งหลายอย่างที่นอกเหนือจากที่เราได้เคยเห็นต่างๆนะครับก็นะใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ติดตาม ASTRONUSS นะครับ Astronus นะครับผมแปลความหมายมันคือนักท่องดวงดาวนะครับมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของกึ่งท่องเที่ยวนะครับเชิงฟุตบอลอารมณ์เหมือนกับ ฟุตบอลพาไปนะครับคล้ายๆกับกลิ่นคล้ายๆกับรายการหนังพาไปท่องไทย PBS เมื่อก่อนนะครับก็ฝากไปตามกันด้วยนะ Astronus นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Arsenal เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรามาสู่เรื่องของเรานะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณก่อนกับ @bk8 นะครับ @bk8 คลิกได้ลิงก์ในคอนเทนต์ลิงก์ใน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็จะเป็น top comment นั่นเองนะครับโอเคเราไปสู่กับฟุตบอล premierleague อังกฤษที่จะมีการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับมาที่ตารางคะแนนของฟุตบอล premierleague อังกฤษกันก่อนนะครับแล้วมันมีความน่าสนใจยังไงมาดูโปรแกรมก่อนดีกว่า โปรแกรมมีอะไรบ้างนะครับ ก็ เริ่มต้นคู่แรกครับ หัวค่ำเลยครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกันกับลิเวอร์พูล นะครับตามมาด้วยคู่ของเราคือ4ทุ่มคือเบอร์ลี่เจออาร์เซนอลฟูลแลมเจอวิลล่าคาสเซิลนิวคาสเซิลเจอกันกับบอร์นมัธฟอเรสต์เจอกันกับเวสต์แฮมสเปอร์เจอกันกับวูฟนะครับแล้วก็คู่ดึกซิตี้เจอกันกับเชลซีซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้าน เราก็หวังว่าพวกเขาจะเล่นได้ดีนะครับเล่นในบ้านแล้วก็มี ไอวานโทนี่ถ้ายันเสมอลิเวอร์พูลได้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลจะทำยังไง แล้วไปดูคู่ดึกว่าแมนซิตี้กับเชลซีเนี่ยจะเล่นกันเป็นยังไงอีกด้วยนะครับเพราะว่าตารางคะแนนตอนนี้คือลิเวอร์พูล54 คะแนนแมนซิตี้52 เท่ากันกับอาร์เซนอลสมมติว่าลิเวอร์พูลออกไปเสมอ นะครับลิเวอร์พูลจะมีอยู่ที่ 55 แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันกับเบอร์ลี่อาร์เซนอลจะชนะได้ไหมถ้าชนะ 2 ลูกขึ้นไปอาร์เซนอลจะขึ้นไปแซงเป็นจ่าฝูง แล้วก็รอว่าแมนซิตี้กับการเจอเชลซีเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับและที่สำคัญก็คือว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย มันก็มีเกมที่ซิตี้จะต้อง เล่นเกมใหญ่ เอ้ยไม่ใช่สิซิตี้ก็เจอกันกับเบรนท์ฟอร์ดอีกรอบดังนั้นเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเกมที่เจอกันกับลิเวอร์พูลพวกเขาต้องยันไว้ให้ได้ เก็บแต้มไว้ให้ได้ เพราะถ้าหากว่าเก็บแต้มไม่ได้ 2 เกมติดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ในการลุ้นหนีตกชั้น ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจะมีแต้มห่างจากเอเวอร์ตันทีมอันดับ 18 อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 คะแนนก็ตาม แต่เอเวอร์ตันเองก็เป็นทีมที่ถ้าเล่นด้วยกันดีๆ ก็เก็บคะแนนได้ ก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนขึ้นมาได้เรื่อยๆดังนั้น อันดับแรกคือเบรนท์ฟอร์ดนะครับจำเป็นต้องทำผลงานของตัวเองให้ดีกับการเจอทั้งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เจอกับแมนซิตี้โดยเฉพาะการเจอลิเวอร์พูลในบ้านเนี่ยก็ควรที่จะทำให้ได้นะครับมาดูคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับทีม เบอร์ลี่ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เนี่ย นักเตะบาดเจ็บของทั้งสองทีมนะครับมีจัสของอาร์เซนอลก็คือมีเจเรนทิมเบอร์ฟาบิโอวิราโทมัสปาเตเชซุสซินเซนโกสมิธโรโทมิ4คนหลังสุดนี่ต้องทดสอบความฟิตกันอีกรอบ ส่วนเบอร์ลี่เนี่ยนาธานเรดมอนและลูก้าโคเลโอโชนะครับ ไลฟอสเตอร์อันนี้คือลงไม่ได้แน่นอน ส่วนชาลีเทเลอร์แล้วก็จอร์แดนเบเยอร์นี่ต้องทดสอบความฟิตขณะเดียวกันเนี่ยตัวของวินเซนต์กอมปานี ก็ติดโทษแบนนะครับทำให้เขาไม่ได้คุมทีมข้างสนามก็จะเป็นผู้ช่วยโค้ชขึ้นมาแทนนะครับวันนั้นผมพูด ผู้จัดการทีมของเบอร์ลี่ผิดนะครับก็เป็นชอนไดไปจริงๆ คือเป็นอันนี้นะครับเป็นกอมพานีขอบคุณที่มีคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะ บางทีก็ผิดไปนะครับผม correct me if I'm wrong นะครับผมก็แก้ไขผมได้ถามว่าผมพูดอะไรผิดไปเนาะ รายชื่อตัวจริงของ Arsenal ครับโกรายาเซนเตอร์เป็นซาลิบากับมากันเยสแบ็คขวาเป็นไวท์แบ็คซ้ายเป็นคีวีออมิดฟิลด์เนี่ยโอเดกาดไรส์ฮาวเวสส่วนตัวรุกก็จะเป็นซาก้าทรอสซาแล้วก็มาติเนลลี่ ตรงนี้การเล่นของอาร์เซนอลวันนี้เนื่องจากว่าต้องเจอกันกับเบอร์ลี่ผมเชื่อว่าเบอร์ลี่จะไม่ได้เป็นทีมที่ตั้งรับเหมือนกับการ เจอกันกับทีมอื่นๆ เล่นในบ้านด้วย เพราะบอลเลอรี่เนี่ยเป็นทีมที่เน้นการต่อบอลเล่นของบอลแบบสมัยใหม่ ดังนั้นพื้นที่ต่างๆ ก็อาจจะเปิดขึ้นมาบ้าง ดังนั้นตัวรุกของเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในบางจุด แต่ประเด็นสำคัญคือนักเตะของเราก็มีอาการบาดเจ็บหลายคนก็เลยยังไม่ชัวร์ว่าการจัดทัพยังไง แต่ก็การจัดทัพในลักษณะแบบนี้ 11 ตัวจริงแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ถือว่าดีด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าการเล่นของทรอสซาฮาวเวสที่ขยับสับเปลี่ยนกันได้ดีเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าประโยชน์ของทีมยังไงบ้างเบอร์ลี่โกเป็นทรัฟฟอร์ดครับผู้รักษาประตูมือดีนักเตะอังกฤษชุดเล็กที่แบบ อนาคตเติบโตได้ไปอีกไกลแน่นอนนะครับเซนเตอร์เป็นโอเชียคู่กับเอสเตเวแบ็คขวาเป็นอาร์เซนอลนะครับแบ็คซ้ายเป็นวิตินโยมิดฟิลด์เป็นบราวน์ฮิลคู่กันกับเบิร์กนะครับปีกขวาเป็นแรมซี่ปีกขวาเป็นโอโดเบิร์ตนะครับมิดแล้วก็กองหน้าเป็นฟอฟาน่าคู่กับอัมโดนี่นะครับก็รายชื่อตัวจริงน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ มาดูทั้ง 2 สโมสรนะครับกับผลงานที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงกันบ้าง 6 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับของทีม เบอร์ลี่เนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับเป็นการเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม ซึ่งถ้าเป็น premierleague อังกฤษก็เหมือนเดิมครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดโดนลิเวอร์พูลจัดไป 3-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนั้น พวกเขาเสมอกันกับฟูแล่มนะครับแล้วก็เสมอกันกับลูตันนะครับส่วนอาร์เซนอลครับ 6 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ 4 แล้วก็แพ้ 2 ซึ่งก็คือใน premierleague อังกฤษทั้งหมดเลย ส่วนเกมเยือนล่าสุดของอาร์เซนอลนั้นอาร์เซนอลออกไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็ถล่มด้วยสกอร์6-0 ออกไปเยือนฟอเรสต์ชนะด้วยสกอร์2-1 แนวทางการเล่นของทั้งสองสโมสรนั้นเป็นยังไงเบอร์ลี่วันปีนี้ไม่มีจุดเด่นเลย จริงๆถามว่าสิ่งที่ ใครนะ สิ่งที่คอมพานีเนี่ยได้set up ให้กับเบอร์ลี่ถามว่าดีไหมดี แต่ความสามารถ potential ของนักเตะก็ถือว่ายังไม่ได้ ยังสู้ในบอลระดับสูงไม่ได้ ดังนั้นก็เลยมีผลงานอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของ Arsenal คือเรื่องของลูก set piece นะครับ แนวรุก set piece ดี แนวรับก็ set piece เยี่ยม การจบสกอร์ทำได้คม โจมตีจากปีกได้ดี create สร้างจังหวะการยิงไกล แล้วก็เกม counter attack จุดอ่อนของ Arsenal คือแนวรุกล้ำหน้ากันอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องของ human error โผล่มา ซึ่งในความจริงเรามีจังหวะเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลอยู่หลาย ๆ ครั้ง แต่พอมันไม่ได้มีโผล่ขึ้นมาว่าเป็นจุดอ่อนโดยตรงหมายความว่า stat หรือว่าสถิติที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ส่วนเบอร์ลี่ครับ จุดแข็งไม่มีมีแต่จุดอ่อน จุดอ่อนระดับ 4 ดาวคือแนวรุกนั้นจบสกอร์ได้แย่นะครับ แล้วแนวรับนะครับสู้ลูกกลางอากาศไม่ได้ โดนโจมตีจากปีกแย่ โดนยิงไกล เจอผู้เล่นที่มีskill ดีๆ ก็จบเห่เหมือนกันสำคัญคือแนวรับพวกเขาเนี่ยป้องกันลูก set piece ไม่ได้เลยครับระดับ 5 ดาวเลยนะ สไตล์ของเบอร์ลี่คือโจมตีปีกซ้ายยิงไกล แล้วก็เล่นแบบ play safe ในแดนของตัวเอง แต่ผมก็ดูเบอร์ลี่มาหลายเกมเกมนะครับ ผมก็จะเห็นว่าเขาจะมีวิธีการเล่นเกมบุกเกมรุกที่ ที่โอเคอะนะครับดูฉูดฉาดนะครับดูหวาดเสียวเหมือนกัน แต่พอถึงจังหวะที่มันควรจะยิงสับไกลอะไรเงี้ยพวกเขาก็มีความผิดพลาดด้วยของตัวเอง จุดนี้จะเป็นจุดที่อาร์เซนอลสามารถที่จะฉกฉวยความได้เปรียบ แล้วก็พาบอลแบบเป็น จังหวะฉุกละหุกขึ้นมานะครับโต้กลับได้นะครับคาดว่าเกมวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลจะได้ประตูจากลูก set piece นะครับมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้ เพราะว่าคู่แข่งก็เกม set piece ไม่ดี แล้วอาร์เซนอลเนี่ยก็จะ control เกมในแดนของตัวเองขึ้นมาเหมือนเดิมอาร์เซนอลมีโอกาสจะได้ประตูจากการเล่นจากริมเส้นนะครับแล้วอาร์เซนอลมีโอกาสได้ประตูจากการยิงไกลนะครับถามว่าวันนี้เนี่ยมันมีทางไหมที่อาร์เซนอลจะแพ้ ก็มีความเป็นไปได้ฟุตบอลแต่ละเกมมันก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่เข้าใครออกใคร แต่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลตอนนี้มีความมั่นใจในระดับสูงกับการที่ลงเล่น และเบอร์ลี่ปัจจุบันเนี่ยพวกเขานั้นลงเล่นไป 24 เกมมี 13 คะแนนเท่ากันกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับแล้วยิงไป 25 เสียไปถึง 50 ประตู นะครับแล้วไม่ได้เป็นทีมที่เล่นเกมรับเป็นชีวิตจิตใจ เป็นทีมที่พร้อมที่จะแย่ง เล่น press พอมันเปิดพื้นที่มาก็โดนอาร์เซนอลแน่นอน ผมยังคงให้โควต้าเสียประตูของอาร์เซนอลอยู่ 1 ประตูเหมือนเดิม แต่ประตูที่อาร์เซนอลจะได้ผมคิดว่าน่าจะเห็นถึง 3 ลูก นะครับซึ่งหากว่าอาร์เซนอล ยิงได้เยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับประตูได้เสีย ซึ่งอาจจะมีการนำไปวัดต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คู่นี้เตะกันช่วงของ 4 ทุ่มที่ HBKK นะครับก็ เอมิเรตพับพาชัยเขาก็ดูบอลกันตามปกติ มีก๊อตไปด้วย มีก๊อต มีผักกาด แล้วก็มีติตี้นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ก็แวะเวียนกันไปตรงนั้นละกัน กับทีมอาร์เซนอลออกเยือนกันกับทีมเบอร์ลี่นั่นเองนะครับ โอเค ไปดูบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย กระแสเกี่ยวกับทีมนั้นมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จากเว็บไซต์ Arsenal นะครับ กับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของมิเกล อาร์เตต้าข่าวของทีมเราตอนนี้กับเรื่องของอาการบาดเจ็บ ตอนนี้นักเตะหลายๆคนก็มี session ในการซ้อมที่มันดีขึ้น บางคนก็ลงซ้อมไปแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ซ้อม แต่เชื่อว่าทุกคนนั้นก็จะกลับมาสู่การซ้อมได้เร็วขึ้นนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้จะมีนักเตะ คนไหนที่ โดนตัดออกจากอะไรพวกนี้ไหมเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็คงต้องดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไง แล้วณเวลานี้อาร์เซนอลของทีมเรามันมีความสำคัญยังไงกับการที่ปรับ ขุมกำลังนักเตะของทีมเรามาในทิศทางที่มันถูกต้องเขาบอกว่า จริงๆเนี่ยเราต้องเล่นเกมต่อเกมนะบางตำแหน่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่มีตัวเลือก เราต้องลงเล่นนะครับไม่มีนักเตะคนไหนทำได้เช่นกัน เราก็มีโอกาสในระหว่างการแข่งขันเพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลง การเล่นนะครับขณะเดียวกันนักเตะบางคนก็อาจจะ overload จนเกินไปคือลงเล่นหนักจนเกินไปเราต้องการที่จะปรับนะครับเหล่านี้ให้มันดีที่สุดเพราะมันคือสิ่งที่มันสำคัญอาการบาดเจ็บมันมีโอกาสที่มันจะนานกว่าที่เราคาดหวังไว้ไหมก็บอกว่า ไม่มีอาการบาดเจ็บอื่นๆมากไปกว่านี้โทมัสปาเต้ก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องการพูดอะไรมากแต่ว่าปาเต้กำลังดีขึ้นแล้วก็เขาก็ลงสนามซ้อมกับทีมแล้ว มันยากไหมกับการรักษาโมเมนตัมของทีมก็บอกว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญของฤดูกาลครับเรารู้ว่าทุกโปรแกรมจะมีบทบาทสำคัญตลอดเบอร์ลี่คือทีมที่มีความสำคัญเช่นกันเป็นทีมที่เอาชนะด้วยยากคุณดูผลลัพธ์สิวิธีการที่พวกเขาเสมอหรือว่าเอาชนะพวกเขาเนี่ยผ่านมาเนี่ยมันมีตัวแปรน้อยมากๆพวกเขามีการฝึกสอนที่ดีเป็นทีมที่มีการแข่งขันสูงเรารู้ว่ามันมีเกมที่ยากแล้วก็เป็นจุดสนใจเดียวกับเราแล้วก็ต้องเล่นด้วยกันกับพลังงานแล้วก็ความกระตือรือร้นเล่นเกมการแข่งขันกับเกมที่มันดีที่สุดแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะตามมาเอง แล้วพูดถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์ที่มันน่าตื่นเต้นก็บอกว่า เราต้องการจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนั่นหมายความว่าเราได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากมายในฤดูกาลนี้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากฤดูกาลก่อนแสดงเห็นเรื่องของความสม่ำเสมอสิ่งดีๆกับการเจอกันกับทีมที่มีการแข่งขันระดับสูงเราต้องก้าวไปข้างหน้าครับแล้วก็รักษาความสม่ำเสมอเล่นไปตามแนวทางของเราแล้วดูว่าเราจะมาถึงตรงไหนแล้ว เราได้รับผลลัพธ์ที่ตรงตามต้องการหรือเปล่าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันกับการที่เราจะมีจุดแข็งที่เราปรับปรุงได้บางครั้งนักเตะของเราพยายามให้มันมากขึ้นมีความเชื่อมั่นปรับบางสิ่งเพื่อมีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของเกมการป้องกันที่มันอาจจะยากกันแล้วแต่ part แต่มันคือพัฒนาการที่มันดีของทีมตลอดทั้งฤดูกาลครับเพราะว่า คู่แข่งก็ฉลาดเพราะเขารู้ว่าต้องการอะไรนะครับคุณกับกอมปานีเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเขาบอกว่า เพื่อนเหรอคู่หูเหรอแน่นอนเราต่างรู้กันอย่างดีเลยนะครับ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีผมให้ความเคารพเขาเป็นอย่างมากตอนนี้เราทำงานด้วยกันก็เป็นแบบนั้นผมชื่นชมเขามากเราเป็นนักตอนที่เขาเป็นนักเตะทำงานด้วยกันเขาเป็นกัปตันทีมเขามีออร่าพิเศษอยู่แล้วเขาพูดได้ดีมีความคิดที่ดี vision ที่ดีแล้วก็เขามีความกล้าหาญนะครับที่จะเป็นโค้ช ผมคิดว่านี่คือจรรยาบรรณของเขามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วมีโอกาสที่ทีมจะชนะ5เกมแรกในปฏิทินของทีมหรือเปล่าเขาบอกว่า มันก็เป็นช่วงที่ดีครับมันมีเรื่องของแรงบันดาลใจนักเตะเองก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างบางครั้งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามีการบันทึกอะไรบ้างโฟกัสอยู่ที่เกมแล้วก็เราคงต้องทำอย่างเต็มที่เพื่อชนะถ้ามันทำได้มันจะเยี่ยมมากๆเราต้อง move on จากเกมที่เราชนะนะครับเวสต์แฮมแล้วก็ก้าวกันต่อไปก็บอกว่า คือจริงๆเนี่ย มันมีอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็คุณจำเป็นต้องปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเรื่องของการชนะเรื่องของความพ่ายแพ้มันเกิดขึ้น มันคือพลังงานเชิงบวกแล้วคุณต้องขับเคลื่อนกันต่อไปสู่พลังงานที่ดีมันคือการพัฒนาแล้วก็ต้องไปข้างหน้ากันต่อไป ถามว่าเบอร์ลี่เนี่ยจะทำได้ดีไหมกับการจัดการของกอมปานีภายใต้การลงเล่น premierleague อังกฤษ บอกว่า พวกเขาเริ่มต้นกับการทำในแชมเปี้ยนชิพมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับเป็นฤดูกาลที่มันดีมากๆกับพวกเขามันมีความโดดเด่น แต่ขณะเดียวกันแล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับการที่ขึ้นมาอยู่ในส่วนของตรงนี้พฤติกรรมนักเตะถึงทีมงานต่างๆเนี่ยอะไรเป็นอะไรที่มันมีการแข่งขันสูงผมแค่ว่าคิดว่าพวกเขาโชคไม่ดีกับผลงานในฤดูกาลนี้ คายฮาวาสล่ะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผลงานเป็นก็บอกว่าผมรักเขานะครับทุกคนรักเขาในทางการเป็นนักเตะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาสู่ทีมมี2-3จังหวะเมื่อวันก่อนที่ควรจะเป็นจังหวะของ 4 5 6 นะครับวิธีการที่นักเตะ ตามความคิดของเขาการป้องกันจากในกล่องความอันตรายการโจมตีต่างๆนะฮะ คุณขอให้เขาเล่นตำแหน่งไหนเขาก็เล่นได้หมดเลยเล่นเป็นเบอร์9เล่นเป็นกองกลางตัวรุกฝั่งขวาฝั่งซ้ายเขามีความสุขที่ได้เล่นในแบบที่เราต้องการ ส่วนดาวิดรายาแล้วบอกว่าผมชอบกับสิ่งที่ดาวิดทำเหมือนกันครับกับเรื่องของมีส่วนกับเรื่องของประตูเขาช่วยเราได้เยอะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เห็นเขาด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็คาดการณ์ได้แล้วเขามีสภาพ แวดล้อมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเกิดความท้าทายผมรักเขานะเป็นนักเตะที่มีความกล้าหาญบุคลิกที่ดีเป็นตัวของตัวเองผลักดันตัวเองไปข้างหน้าแล้วก็ได้รับสิทธิ์ที่ควรจะได้รับความเคารพแล้วผมก็ดีใจมากๆเอ็มบัปเป้บอกว่าเขาเนี่ยต้องการออกจาก อะไรนะ ออกจากปารีสนะครับแล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงเขาบอกว่า เรื่องของเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือนักเตะที่แบบอยู่ในระดับมหากาฬเลยเรามักจะมีบทสนทนากับเรื่องนี้อยู่เสมออย่างที่คุณพูดครับว่า เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันมีจุดเจอกันไม่เจอนะครับน่าจะไม่เจอกันซึ่งเรื่องของเอ็มบัปเป้ตอนนี้ครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเต็ง2ที่จะได้นักเตะคนนี้มาร่วมทีมหลังจากที่นักเตะเองก็มีใจแล้วก็สัญญาของเขากับมาดริดตอนนี้สัญญาก็คือถึงมือของเอ็มบัปเป้แล้วแต่ว่าค่าเหนื่อยมันน้อยลงกับที่เคยยื่นมาให้แล้วค่าเหนื่อยที่มาให้ปัจจุบันก็น้อยกว่าที่รับที่ปารีสกันด้วยดังนั้นมันก็เลยเป็นความไม่พอใจของเขาแล้วก็คงจะมีการพูดคุยเพื่อทำให้สัญญา พวกนี้นะครับมันอัพขึ้นกว่าเดิมถามว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือขึ้นอยู่เลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีการพูดคุยกันยังไงกับตัวของเอ็มบัปเป้แต่กับอาร์เซนอลเนี่ยเมื่อเรามาดูกับที่มิเกลเอต้าออกมาให้สัมภาษณ์หลายๆอันหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ มิเกลก็ไม่ได้ปิดบังนะว่าทีมก็แสดงความสนใจกับตัวของเอ็มบัปเป้เช่นกันเขาบอกว่า เราเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการที่เป็นทีมที่มันดีที่สุดเราก็ต้องดึงนักเตะที่มันดีที่สุดเข้ามาสู่ทีมเช่นกันแล้วก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั่นเองนั่นคือสิ่งที่มันแน่นอนแต่ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถคุยเรื่องของเอ็มบัปเป้ได้บางทีมันอาจจะเป็นเอดูกาสปาหรือว่าเจ้าของของเราที่สามารถคุยเรื่องนี้ได้สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมไม่อยู่ในบทสนทนาเหล่านั้นครับจนถึง จะอยู่ในเหมือน last stage ก็คือเหมือนจะเป็นแบบขั้นตอนสุดท้ายหรือเปล่าที่แบบเขาจะคุยเรื่องนี้กันได้ นะครับแล้วพูดถึงเรื่องว่าอาร์เซนอลคือทีมที่ได้รับความสนใจมากๆทีมหนึ่งในยุโรปในตอนนี้จากนักเตะเขาบอกว่า เพราะว่า สโมสรกำลังเป็นแบบนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหัวข้ออะไรไปมากกว่านั้นครับทุกคนต้องการเล่นกับอาร์เซนอลอย่างน้อยมีนักเตะหลายๆคนที่ต้องทบทวนกับสิ่งที่พูดถึงอาร์เซนอลพวกเขาเองก็มักจะยิ้มอยู่บนใบหน้าอยู่แล้วมันเป็นวินาทีที่คุณสามารถที่จะเปิดประตูไปคุยกับหัวข้อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมกับทีมเราได้นะครับเพราะว่าเรื่องของประวัติศาสตร์เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างก็แค่นั้นเองนะครับคืออันนี้เป็นส่วนของเทเลกราฟที่เขาเขียนออกมานะมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เว็บไซต์อาร์เซนอล ซึ่งพอมาถึงส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะตีได้ว่ามิเกล อาร์เตต้าเองก็ค่อนข้างเปิดนะครับเปิดกับโอกาสในการที่จะดึงตัวเอ็มบัปเป้เข้ามาสู่ทีมแต่เปิดโอกาสให้เอ็มบัปเป้เข้ามาสู่ทีมไม่ได้บอกว่าเราจะดึงตัวเอ็มบัปเป้เข้ามาสู่ทีมแต่มันเป็นการตอบแบบไม่ได้ปัดปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้ตอบรับทันทีแต่เป็นเหมือนกับว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมหน้าที่ของผมคือการจัดการคนที่จะมีโอกาสคุยเรื่องของเอ็มบัปเป้นู่นเลยครับคนที่อยู่ตามหน้าที่ของเขาเลยนะครับแล้วสุดท้ายถ้าหากว่าจะคุยแล้วมันตกลงได้ไม่ได้ยังไง ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขา นะครับแต่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่า ก็เหมือนหยอดอะเหมือนอ้อยอะถ้านายมาจริงนายก็มาสิแต่นายจะยอมลดค่าเหนื่อยมาหาเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมพูดถึงการเรียนรู้อาร์เซนอลนะครับจากปีที่ผ่านมาก็บอกว่า มันคือสิ่งสำคัญที่เรามีผลกระทบจากฤดูกาลก่อนนะครับการมีทีมที่พร้อม มีข้อกำหนดหลายอย่างนะครับเราก็คงต้องทำให้มันดีมากขึ้นเรามีความต้องการที่มันมากขึ้นกว่านั้นนะครับผมคิดว่าเรามีโอกาสที่มันดี ถ้าเราคว้าแชมป์ไม่ได้นะครับ เพราะว่านักเตะของเรายังไม่พร้อมเขาบอกว่า ผมคงไม่พูดแบบนั้นครับ ผมคิดว่ามันมีความยากแตกต่างกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตำแหน่งเวลานี้ มีนักเตะ 2-3 คนที่สามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งนะครับแล้วก็คุณ ก็สามารถที่จะ ดังนั้นเมื่อคุณไม่คิดเห็นกับอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะมีบางสิ่งอย่างมีการปรับเปลี่ยนก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วนะไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายสิ่งมันเกิดขึ้นกับทีมเรา มันก็ส่งผลกระทบกันทั้งหมดแล้วก็นักเตะเองก็จะเป็นส่วนสำคัญอยู่ด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็นี่คือความยากที่สุดเนาะของการที่จะบอกว่า ทีมเราจะคว้าแชมป์หรือว่าไม่คว้าแชมป์อารมณ์ประมาณว่า ทีมเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็จริงในเรื่องของตำแหน่งต่างๆแต่ว่าเราต้องมีจุดยืนที่มันดีอะนะแล้วก็พอนักเตะมีอาการพอนักเตะคนนี้ไม่ได้เล่นเป็นตำแหน่งประจำของเขาแล้วมีอาการบาดเจ็บมีการสลับสับเปลี่ยนก็จริงคุณภาพอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่มันจะมีความแตกต่างบางอย่างออกไปก็ขึ้นอยู่กับบริบทในแต่ละเกมตรงนั้นเหมือนกันด้วยนะครับเรื่องของการเล่นกับทีมตกชั้นก็บอกว่าคุณต้องดูเกมที่เจอกับแอนฟิลด์ก็คือเบอร์ลี่เจอกับแอนฟิลด์ คุณพบว่ากว่าที่ลิเวอร์พูลจะหาทางชนะได้มันไม่ได้เป็นเกมที่ง่ายเลยแล้วก็วันนี้เราต้องเล่นที่บ้านของพวกเขานะครับพูดถึงเรื่องของแนวทางของผู้จัดการทีมก็บอกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคนต้องรู้สึก เพราะว่ามันคือเรื่องของการถ่ายทอดไอเดียต่างๆที่มันออกไปสำหรับตัวเขาเองเนี่ยเขาก็คือมีการถ่ายทอดกับนักเตะดังนั้นถ้าว่าคุณไม่รู้ว่ามันจะมีการถ่ายทอดไอเดียกับนักเตะยังไงมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจะแพ้ได้ นะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะแพ้ใครก็ได้เหมือนกัน นะครับ พูดถึงการโต้กลับ ของทีมเราหรือว่าการกระจายตัว speed ของทีมที่มันดีขึ้นก็บอกว่ามันเป็นโอกาสมันเป็นจังหวะที่มันเกิดขึ้นในแต่ละเกมมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์อยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง เกี่ยวกับ ความแข็งแกร่งในลีกที่เกิดขึ้นใน premierleague ก็แชมเปี้ยนลีกบอกว่า มันคือการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นในบางตำแหน่งครับผมคิดว่ามันอีกเรื่องนี้เราจะคุยกันเนาะส่วนฟาเบียโอ เวราก็ใกล้จะกลับมาสู่สนามลงสนามแล้วนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วก็มีข่าวว่าสตาฟโค้ชของทีมเราเนี่ยก็คือ เจ้าคนนี้นะครับที่มีข่าวว่าทีมในแชมเปี้ยนชิพสนใจเขาบอกว่ามันคือเรื่องที่ดีคือเรื่องที่เยี่ยมครับไม่เพียงแค่สตาฟโค้ชนะกับ นักเตะกับสตาฟโค้ชหรือคนอื่นๆในสโมสรที่มีคนพยายามจะดึงตัวไปทำงานถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับว่าเราทำงานได้ในส่วนที่มันดีแล้วก็มีนักเตะมีคนที่เหมาะสมอยู่กับทีมเรานะครับก็คือเจ้ากูเอต้าได้รับความสนใจจากทีมนอริชนะครับอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมให้ไปเป็นผู้จัดการทีมในฤดูกาลหน้านะครับโดยที่ เขาคุยได้ถึง5ภาษาจากคาร์ลอสคูเอต้า แต่อาร์เซนอลไม่ต้องการจะปล่อยเขานะครับโดยคูเอต้าเนี่ยคุยได้ถึง4ภาษา5ภาษาแล้วก็เป็นสตาฟโค้ชรุ่นใหม่ที่ปัจจุบันเพียงแค่อายุ48ปีแต่ปรากฏว่า ผลงานหรือว่าถูกยกย่องให้พัฒนาตัวเองขึ้นไปในระดับสูงได้เลย นะครับก็ดูว่าเขาจะอยู่หรือจะไปนะแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะไปหรอกเพราะว่าปัจจุบันน่ะนอริชเองมีผลงาน อยู่อันดับ7ของแชมเปี้ยนชิพแข่งไป32เกมมี48คะแนนยังคงอยู่ในโซนของการเพลย์ออฟอยู่แต่คงจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะดังนั้นถ้าทีมเรากำลังมาทรงแบบนี้ถ้าผมเป็นคาร์ลอสคูเอต้าผมคิดว่าผมก็ไม่ไปหรอกก็คือทำให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เรียนรู้งานจากมิเกลเอต้าเขายังอายุน้อยนะครับที่เขาจะไปเป็นผู้จัดการทีมบางทีอาจจะสัก33 35เนี่ยเป็นจุดที่ผมว่าเขาน่าจะอิ่มตัวกับการเป็นโค้ชแล้ว เนาะแต่ว่านี่ก็ขึ้นอยู่กับเขาเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มีข่าวว่ากราเบียลมาติเนลลี่ได้รับความสนใจจากทีมบาร์เซโลนาครับรายงานออกมาจากเดปอร์ติโวนะครับผมข่าวจากสเปนซึ่ง คือก็อยากได้มีแต่คนทีมอยากได้นักเตะทีมเรา แต่ประเด็นสำคัญคือบาร์ซ่าก็มีปัญหาเรื่องของ financial fair play เรื่องของการเงินอยู่ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยดูฟังเฉยๆแล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบจริงจังหรือว่ามากขนาดนั้น ประกอบกับเราก็มีข่าวกับเรื่องของเปโดรเนโตเข้ามาอีกในเวลานี้ โดยเปโดรเนโตเนี่ยเพิ่งจะเห็นข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เนาะก็คือเป็นอเล็กซ์ครุกก็รายงานว่าวูฟพร้อมจะปล่อยเปโดรเนโตออกจากทีมให้ในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ ต้องการปล่อยให้กับทีมที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า เพราะเชื่อว่าจะสามารถได้เงินในราคาประมาณ 60 ล้านปอนด์ อาร์เตต้าสนใจนักเตะคนนี้มานานมากแล้วนะครับ มีทั้งอาร์เตต้ามีทั้งเอดูกาสปาแล้วก็เอดูกาสปาเนี่ยมีความใกล้ชิดกับเอเย่นอย่างจอร์จเมนเดสนั่นเอง ขณะเดียวกันก็มีทีมอย่างลิเวอร์พูลก็อยากได้นักเตะ อีกด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนนักเตะอย่างวิกตอร์โอซิมเฮนซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจอยากได้ แล้วผมก็บอกแล้วว่าถ้าพูดถึงนักเตะที่จะเข้ามาเป็นกองหน้าในราคา 100 ล้านปอนด์ผมเชื่อวิกตอร์โอซิมเฮนมากกว่า มีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยได้ list ชื่อของโอซิมเฮนเอาไว้ ในกรณีพวกเขานั้นเสียคิเลียนเอ็มบัปเป้ออกจากทีมนะครับ โดยเชื่อว่านี่จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในการที่จะมาทดแทน นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็นอกจากโอซิมเฮนแล้วก็จะมีราฟาเอลเลอานะครับนักเตะโปรตุเกสของเอซิมิลานที่ปารีสแสดงความสนใจแล้วก็อยากได้อีกด้วย เอมิลสมิธโรมีอาการบาดเจ็บในการซ้อมนะครับบริเวณข้อเท้าแล้วก็มีข้อเท้าบวม คือดูแล้วก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากนัก แต่ฝั่งอาร์เซนอลเองก็ต้องการจะ save ไว้ นะครับไม่ต้องการที่จะส่งลงสนามในเร็วๆนี้ คือต้องการที่จะหายเจ็บก่อนนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเจ็บอยู่บ่อยๆแล้วนะ เอมิลสมิธโรเนี่ยนะครับก็น่าเสี่ยงนะครับน่าเสี่ยงน่ากลัวเหมือนกัน กับอาการบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนมาคินยอสตอนนี้ก็ย้ายไปซบทีมในบราซิลนะครับเรียบร้อยหลังจากที่มีข่าวออกมาในช่วง week 2 week ที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดคือเป็นสัญญายืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขายขาด เนาะอันนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันคือการให้โอกาสนักเตะ ถ้าอยู่กับทีมเราไม่มีเวลาลงสนามไม่มีเวลาลงเล่น ออกไปยืมตัวไปอยู่น้องฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยดังนั้นการกลับไปที่บราซิลก็เป็นสิ่งที่ดีมากกว่า มิก้าเบียเรสครับเมื่อคืนที่ผ่านมายิง 1 ประตูให้สตวมกราดเอาชนะ ทีมคู่แข่งไป 4-1 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับยิง 1 ประตูมีโอกาสยิง 2 ครั้ง สร้างโอกาสทำประตู 2 ครั้ง พลาดโอกาสไป 2 ครั้ง แต่ว่าพัฒนาการของน้องดูน่าสนใจโดยเฉพาะ ทุกครั้งที่มีบอลมาป้วนเปี้ยนบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับเขามีการเคลื่อนที่ที่สร้างความอันตรายได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นความมั่นใจที่ดี เพราะว่าถึงแม้ว่าสตอมกราจะเป็นทีมที่อยู่นอก 5 ลีกใหญ่ยุโรปนะครับแต่ว่าการเล่นในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ก็หมายความว่าคุณภาพหรือระดับของเขาก็ เป็นระดับสูงเหมือนกันนะครับเป็นทีมอันดับ 2 จากลีกออสเตรีย นะครับก็ปีหน้าสัญญาหมดปีหน้าโดยคาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาใหม่กันนะครับขยายสัญญาออกไปในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ปีหน้าก็อาจจะเติบโตขึ้นมาไปเล่นในลีกใดลีกหนึ่งอาจจะเป็นแชมเปี้ยนชิพอาจจะเป็น premierleague หรือว่าอาจจะเป็นลีกเอิงก็มีความเป็นได้หมด ก็คงต้องดูในแง่ของการพัฒนาของน้องต่อไปว่าจะเป็นยังไง นะครับอ่ะในส่วนอื่นๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษละเราเห็นภาพของเมซุตเออร์ซิลที่แบบ มีกล้าม แบบหนามากนะครับนั่นก็คือมันจะ มีฟุตบอลโลกของนักเตะที่อายุเกิน 35 ปีจะเตะกันในซัมเมอร์นี้และเตะกันที่อังกฤษด้วยเตะในช่วงของเดือนมิถุนายนเตะกันแค่ 7 วันเท่านั้นมี 8 ชาติที่เคยคว้าแชมป์โลกรวมโม่แข่งอยู่ด้วย ไปอังกฤษรอบนี้แม่งโคตรดีเลยมีคอนเทนต์ได้ทำเยอะมากจริงๆโอเคฝากช่อง Astronus ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ตอนอยู่ที่นู่นออกมาทุกคนได้ดูส่วน Arsenal ก็เป็นเหมือนเดิมก็เจาะในช่องนี้แหละเนาะอันนั้นก็จะเป็นความหลากหลายเพิ่มเติมเอาไปขอบคุณสปอนเซอร์กับ @bk8 นะครับคลิกได้ลิงก์อยู่ใน top comment ส่วน Astronus เนี่ยรับสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับเป็นสปอนเซอร์แบบ clean ๆนะใครอยากลงสนใจก็ทักเข้ามาคุยกับผมได้นะครับเวลาหมดแล้วครับผมเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ